โลจิสติกส์ก้าวไกลไปกับทาทา การบริหารวัสดุหรือสินค้าคงคลังให้ทันกับการสั่งซื้อของลูกค้า แต่ละองค์กรจึงจำเป็นต้องมีการนับยอดคงเหลือ มีระบบควบคุมสินค้าคงคลัง รวมถึงบุคลากรที่มีความรู้ความเข้าใจที่มาของหลักการพื้นฐาน ในการจัดการพัสดุคงคลังในด้านต่างๆให้ถูกต้อง โดยต้องควบคุมระดับความละเอียดมูลค่าของสินค้าคงคลัง ว่ามีผลในทางบัญชีขององค์กรหรือไม่ เพื่อที่จะได้สามารถเลือกระบบในการควบคุมสินค้าคงคลังได้อย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพสูงสุด
เราสามารถแบ่งระบบการเติมเต็มสินค้าคงคลังออกได้เป็น สอง ระบบหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง Single Period Inventory Model หรือระบบการเติมเต็มสินค้าคงคลังได้เพียงแค่ครั้งเดียว ซึ่งหากเราสั่งสต็อกมาน้อยเกินไป ก็ไม่สามารถที่จะสั่งสต็อกมาเพิ่มเติมได้ ทำให้เสียโอกาสในการขาย แต่ถ้าหากสั่งมามากเกินไป ก็ไม่สามารถที่จะจัดเก็บเอาไว้เพื่อขายในช่วงเวลาถัดไป ตัวอย่างเช่น สต็อกหนังสือพิมพ์หรืออาหารสด ซึ่งหากเราสั่งสต็อกมาน้อยเกินไป ก็จะทำให้มีสินค้าไม่เพียงพอขาย เสียโอกาสในการขายไป ในขณะที่หากเราสั่งสต็อกมามากเกินไป ก็ไม่สามารถที่จะจัดเก็บเอาไว้เพื่อขายในวันรุ่งขึ้นได้ครับ
นักจัดการสินค้าคงคลังและโซ่อุปทานสมัยใหม่ ควรทราบถึงเหตุผลที่มาที่ไป และผลกระทบของการตัดสินใจ ให้ครอบคลุมทุกมิติในโซ่อุปทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมิติทางบัญชีและการเงิน โดยไม่จำกัดแต่เพียงในมุมมองของโลจิสติกส์แบบดั้งเดิมเท่านั้น
สอง Multi Period Inventory Model หรือระบบที่สามารถเติมเต็มสินค้าได้มากกว่า หนึ่ง ครั้ง ซึ่งหากเราสั่งสต็อกสินค้ามาน้อยเกินไป ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้ หรือหากสั่งสต็อกมามากเกินไป ก็สามารถเก็บเอาไว้ใช้หรือขายในช่วงเวลาถัดไปได้ โดยในระบบนี้เราสามารถแบ่งได้อีกเป็น สอง ระบบย่อยๆ ได้แก่ หนึ่ง Fixed Time Period หรือ P Model คือระบบการเติมเต็มสินค้าตามงวดเวลาที่กำหนด อาจจะทุกสัปดาห์หรือทุกเดือน เพื่อดูว่ามีสินค้าคงคลังเหลือในปริมาณเท่าไหร่ และทำการเติมเต็มตามปริมาณที่เรากำหนดครับ สอง Fixed Order Quantity หรือ Q Model เป็นระบบการเติมเต็มสินค้าเมื่อมีปริมาณสินค้าคงคลังลดลงถึงจุดสั่งซื้อ ในระบบนี้เราจึงต้องมีการบันทึกยอดการรับการจ่าย เพื่อให้ทราบปริมาณสินค้าคงเหลือในแต่ละขณะ ข้อเสียของระบบ Q Model คือจะมีความยุ่งยากและต้นทุนในการบันทึกยอดการรับการจ่าย แต่ก็มีข้อดีคือทำให้เราทราบปริมาณสินค้าคงคลังในแต่ละขณะ ซึ่งก็ช่วยให้เราไม่จำเป็นจะต้องจัดเก็บสินค้าคงคลังมากเกินความจำเป็นครับ
การตัดสินใจเลือกนโยบายในการเติมเต็มสินค้าคงคลังแบบ Q Model หรือ P Model เป็นเรื่องพื้นฐาน แต่มีความสำคัญอย่างมากในการจัดการสินค้าคงคลัง การเลือกวิธีการเติมเต็มที่ไม่เหมาะสมกับประเภทธุรกิจและสินค้าคงคลังขององค์กร จะส่งผลกระทบต่อต้นทุน และขาดประสิทธิภาพในการจัดการสินค้าคงคลัง สนับสนุนรายการโดยทาทาซีนอนใจแอน